อืม ลุงชอบเปรี้ยวๆไหม
ได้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 
โอเค อืม
อันนี้เป็นกับแกล้มได้
ได้ข้าวได้
กินกับข้าวได้
กินข้าวได้กินเล่นได้ แต่ส่วนคนส่วนมากจะมากินกับแกล้มนี่ ใบจะเป็นพริกแต่ว่าไม่ต้องใส่หมด ว่ามันเผ็ด
มันเผ็ด ต่อไปคือหั่นพริก
ใช่หั่นพริกกินอยู่นี่แล้วนะมันเสร็จทีเดียว กินเยอะๆใช่ไหมฮะ ให้มันเสร็จทีเดียว ใส่ก็ได้นะมันไม่น่าจะเผ็ดมากขนาดนั้น
อืม ใส่เข้าไป
ว่ามันจะได้จี๊ดจ๊าด
หรือว่าบางทีก็ ไม่ต้องการเผ็ดก็เป็นกับได้
ได้
กินกับว่างั้นหาพริกกับ
ครับ มันจะพริกกลับก็ได้หรือกินผสมกันทีเดียวก็ได้
อืม
แต่ว่าใส่ผสมทีเดียวแล้วกินกลับด้วยก็ได้พริกมันไม่ได้เผ็ดร้อนขนาดนั้นเพราะพริกสด
อืม อืม
แต่พริกแดงก็ว่าไปอีกอย่าง
อืม
โอ้ยเสียง ไป
อ่า แต่ว่าไอ้พวกเลือดพวกอะไรนี่คือมันสุกมาเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เลือดนี่คือฆ่าเชื้อมาเรียบร้อย
ฆ่าเชื้อแล้วก็ฟรีซแข็ง
อืม อืม
นี่ หน้าตาเดี๋ยวใส่ผักด้วย
อืม
สะระแหน่ คนภาคกลางเขาเรียกผักอันนี้ว่าอะไรฮะ
สะระแหน่
ถูกแล้วใช่ไหม
ก็ถูกแล้วเขาเรียกสะระแหน่
แต่ว่าภาคอีสานก็สะระแหน่เหมือนกัน
ก็สะระแหน่เหมือนกัน แต่บางคนเขาเรียกใบเมนทอน
แต่ว่าใบมิ้นท์นี่คนละ
ใบ
อย่างแต่ว่าเป็นตระกูลเดียวกัน
ใช่ ก็ตระกูลเดียวกัน
ทีเด็ดก็คือผัก มันจะใส่ไปก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยไปเอากลับทีหลัง ก็ได้
ก็ได้ อืม
ได้หลายแบบ
ใบนี้คือใบอะไร
นี่ อันนี้
เอาไม่เป็นไรคือบอกเลยก็คือเดี๋ยวลุงไปตัดเอา
อาจจะเป็นใบสีมันจะมีรสชาติส้มๆ
ไหนดูดิ
เปรี้ยวๆแต่ว่า ไม่รู้เป็นใบอะไร
ใบมันเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเปิดตัว ใบของมันคล้ายๆใบ คล้ายๆใบสะเดานะเดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ
ใช่ไหม
อ๋อ
ใบอะไร
เอาโอเค ไม่รู้ใบอะไรถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะฮะ มันจะออกรสชาติแบบฝาดๆเปรี้ยวนิด
เปรี้ยวๆฝาดๆ
ๆมีรสหอมหน่อยๆนะคล้ายๆใบสังใบมะตูมแต่ไม่ใช่ นี่นะครับใครรู้ทีช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ
ที่เหลือก็เป็นของกินกลับเลย
อืม
อันนี้ก็คือที่ใส่ เอานี่ สาดนิดนึง นั่นแหละ
ใส่ไปเลยเดี๋ยวตัดออก แล้วก็ทำการคน
ให้เข้ากัน นี่ นี่รสชาติเต็มรูปแบบ
โอเคอันนี้เสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวลองตักให้ดูนะ ก็นี่เขาเรียกว่าเลือดแปลงนะครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ โอเคขอชิมก่อนนะครับผม
แบบเชสเตอร์ ยังไงฮะลุงสำหรับลุงว่าไง มันบางคนก็ชอบบางคนก็อาจจะแต่ว่ามันกรุบๆมันหอมๆต้องกินผักใส่ด้วยอาจบางคนอาจจะว่าคาว
อืม อืม
ใช่ไหม
อืม
ลุงว่ายังไงสำหรับลุง อร่อยไหม
เอาอ่ะ
คาวอ่ะ
มันแล้วแต่คนชอบเหรอ
ใช่มันแล้วแต่คนแต่ว่าเต้ว่าเต้อร่อย
อ๋ออร่อยอ่ะ
ครับ เดี๋ยวใส่มะนาวตัดไปอีกก็ได้
อืมโอเคไอ้นั่นน่ะ
ท่ามกลางฝนตกอีกโอ้ อากาศร้อน
กินข้างนอกก็ไม่ได้
ก็ได้อากาศดีๆหน่อย ฝนตกใส่ใช่ไหม มันต้องเปรี้ยวๆตัดมันค่อยอร่อย
น้ำหมดยัง
น่าจะหมดแล้ว
อ๋อต้องกลับเยอะอย่างเดียว
ใช่ แต่ว่าสำหรับเต้จะชิมดู
ผักต้องเยอะว่างั้นน่ะ
กับมันนี่แหละเขาให้กินกันอย่างนี้แหละ
อืม
อย่างนี้ก็พริกใส่กลับก็ได้
อืม
เรียบร้อยตักแบ่งเลยฮะ
อ๋อก็คือกินใครกินมันเหรอ
ครับเอามาใส่อย่างนี้เอาจริงมันต้องมันใส่คนละไอ้นั่นน่ะ เห็นไหมที่เป็นฟองๆอ่ะมาใส่
อืม
แบ่งมากินอย่างนี้เลยแล้วตักกินกับผักก็ได้
อันนี้เรียกเลือดแปลง อ๋ออร่อยไหม อร่อยอือหือ โอ้โหย
เอาแล้วลุง
โอเค งั้นกินเป็นข้าวไหม
ฮะ
กินกับข้าวดีกว่าไหม
โบนัส
ไปเอากับเอากินตรงนี้เนาะ
ครับ โบนัส โบนัสเอาติดพ่อมา เอาติดผ้าไหมลุงน่ะ
เอากลับอย่างอื่นมาด้วยป่ะ โอเค
มีกับข้าวหลายอย่างแต่พระเอกของเราคือเลือดแปลง
อ่า ก็ อ๋อรู้แล้ว เดี๋ยว เราผักไปทางนั้นมาก่อน น้องไม่กินนะ
ไม่รู้ ลองใช้ดู
น้องเขาไม่ชอบอ่ะ
ไม่รู้น่าจะใช่ขนาดลุงยังว่าขาวเลย ขนาดลุงยังว่าขาวเลย น้องสาอะไรกับโบนั้น
ไม่ใช่
เดี๋ยวน้องจะออก
อะไรอ้วกเหรอ
เนี่ยพูดตรงๆผักเยอะๆค่อยไม่ขาว เปรี้ยวๆเนี่ยตัดดีมาก
แล้วลุงว่าต้อง เป็นกับแน่ๆเลยว่ะ
กลับมันต้องกลับแก้ม
ไม่ใช่ต้องเป็นน่าจะเป็นกับแก้มอ่ะ
ใช่ไม่เอา
ไม่ต้องกินไปลุยเลย
กินข้าวก็ได้แล้วแต่คน เหมือนที่ลุงบอกคนส่วนมากก็ไม่กิน
ไม่ต้องบีบไม่ต้องบีบ
อืม เย้
อืม
ผักใส่กับผัก
อันนี้ดับคาว
ใช่
อืม
เพราะว่ามันคือของหอม นี่ฮะ
อืม ได้อยู่ได้อยู่
เนื้อผักก็คือได้เลยใช่ไหม
อืม
แต่กินเฉยๆอาจจะข้าวหน่อย
อืม
เขาเลยแถมผักมาเป็นอย่างนี้
อืม
มันเปิดได้ไง ไม่ล็อกเหรอ เออ เปิดได้ไง
ลมไง
อือหือ กินข้าวใส่กับผักก็ไม่แย่
อืม
ได้หมด
กับข้าวเมื่อเช้า อืม อันนี้ผักแพรวอ่ะ
ใช่ ผักแพรว
ผักแพรว
ภาคกลางเขาเรียกอะไรฮะ
ไม่รู้มีชื่อ
เลือด
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะฮะ มันใบอะไรเนี่ยมันหอม
มันฝาดแต่กินกับอันนี้มันอร่อย
มันฝาดฝาดมันหอมหอม ถ้าใครรู้นะช่วยคอมเมนต์ทีนะฮะ
แต่นี่ผักแพรวรู้อยู่ ทำโตๆ ไป
อืม
ผัก
อืม ผักเยอะ อืม
โหระพา
ผักเยอะมากเลย อืม
เต็มที่
อืม อืม
คำโตๆอย่าไปเสียดายผัก
อืม อ๋อกินไปกินมา จากที่รู้สึกว่าคาวๆก็เอออร่อยอ่ะอืม มันเหมือนต้องกินผักเยอะๆ
ใช่
อืม
ก็เลยบอกเขาเลยให้มาอย่างนี้ไงผัก
อืมอืม คือถ้าผักเยอะก็อร่อยนะ
สรุปพวกถั่วพวกตับที่ให้มาก็ตัดกันดีทั้งนั้น
อืม ไอ้ที่ลุงเคยกินนะ อันนั้นเคยกิน
อืม
ก็คือเอาเลือดมาคั้นคั้นนวดนวดกับ ตะไคร้ใบมะกรูดเงี้ยไม่น่าต้องกินกับผักเยอะนี่หว่า มันต้องกินผักเยอะ แล้วก็กินกับพริกอ่า
ทำให้ไม่คาว
อืม
นี่แหละที่มาของคำว่าเลือดแปลง
อืม
นี่แหละที่มาของคำว่าเลือดแปลง
ห้ามดราม่า เลือดนี่คือทำสุกหมดแล้ว
ใช่ ไม่มีการทำมาสดๆคือก็คือผ่านกระบวนการที่
อืม
ทำค่าความฆ่าเชื้อโรคหมดแล้ว อย่าน้ำมาก็บอก
อืม
ไม่มีเชื้อโรคนะฆ่าเชื้อโรคเรียบร้อย เนื้อนี่ก็สุกเลือดนี่ก็สุก
อืมโอเค เลือดแปลงหมดเรียบร้อยก็โอเคปิดคลิปไปตรงนี้แล้วกันขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ